สำหรับคุณผู้ชมที่ไปใช้สิทธิ์ลงประชามติแล้วเข้าใจผิดว่าต้องฉีกบัตร อย่างเช่นบางคนที่เจ้าหน้าที่กกต.ทักว่าขีดหรือยัง ก็คือการกากบาทในบัตร แต่กลับได้ยินไปว่าฉีกหรือยังก็เลยฉีกบัตรทันที หรือคนอื่นๆ ถ้าไม่ได้เจตนาสบายใจได้นะคะ เพราะว่ากกต.จะไม่ดำเนินคดี แต่ถ้าพบว่าจงใจจะถือว่าฝ่าฝืนพรบออกเสียงประชามติค่ะ หลังการประชุมคณะกรรมการการเลือกตั้งนายสมชัยศรีสุทธิยากรสรุปพฤติการฝ่าฝืนพรบออกเสียงประชามติในวันที่ 7 สิงหาคม รวม 62 เหตุการณ์นะคะ แบ่งออกเป็น 4 กลุ่ม ซึ่งในจำนวนนี้มีกรณีผู้ที่ฉีกบัตรโดยไม่เจตนากระทำผิดใน 34 จังหวัด 58 เหตุการณ์ ซึ่งกกต.ไม่ประสงค์เอาผิด ส่วนผู้ที่มีเจตนาฝ่าฝืนกฎหมายขอให้ตำรวจดำเนินการอย่างจริงจังค่ะ
จะต้องเข้าสู่กระบวนการที่ทางตำรวจจะต้อง ดูแลเป็นคดีนะครับ ว่าเป็นการทำความผิดกฎหมายประชามติก็ตามนะครับ แต่ก็อยากจะ สื่อสารไปนะครับว่า คณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ย ไม่ประสงค์ นะที่จะให้เกิดการดำเนินคดี นะฮะกับกลุ่มคนเหล่านี้ นะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่ทางพนักงานสืบสวนสอบสวนนะครับเพราะว่าเราคงไม่สามารถที่จะเข้าไปก้าวก่ายกระบวนการสืบสวนสอบสวนได้
นายสมชัยระบุด้วยว่าวันพุธที่ 10 สิงหาคมนี้กกต.จะประชุมเพื่อรับรองผลการออกเสียงประชามติอย่างเป็นทางการก่อนจะแจ้งไปยังครม.และกรท.เพื่อเข้าสู่ขั้นตอนการปรับแก้ร่างรัฐธรรมนูญให้สอดคล้องกับคำถามพ่วงค่ะ